เราลืมเปิดเครื่องรับส่งเสียง
อ้าว เอาใหม่เลยไหม
ไม่เป็นไรพี่เริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ครับครับสวัสดีครับ
แต่ว่าตอนนี้หา Live ของเราไม่เจอค่ะมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณแอดมิน
เจครับไม่มี
ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะที่บอกกันอันนี้เสียงมาแล้วนะน่าจะมาแล้วแหละเดี๋ยวขอเช็คก่อน
ไม่มีหมูครับผม
มาแล้วมาแล้วโอเคว้าววันนี้กล้องเราแจ่มแหลมมากเลย
ครับ
แหลมสุดๆเลยเนี่ยกล้องเราอะ <laughs> ลุ้นอย่างเดียวเน็ต <laughs> ลุ้นเน็ตอย่างเดียวตอนนี้
รุ่นอย่างเดียว
ห่วงค่ะ True True True
โอเคโอเค
โฆษณา True
อันนี้เราอยู่ที่ร้านจังวาแซ่บนะคะกับพี่โอเจ้าของร้าน
ครับ
ชายหนุ่มรูปหล่อผู้ขยันขันแข็งนะคะ ขายขายขนมด้วยแล้วก็ ไปแก๊ปด้วย
ไป
<laughs> โอ้พี่เราพี่จะเก็บตังค์ไว้ไหนเนี่ยพี่เก็บตังค์ไว้ตรงไหนคะพี่โอ
เออยุคนี้เนาะ
ขยันมากเลยนะคะ
ครับ
อันนี้มาดูมาดูเคล็ดลับพิเศษของเขาที่ทำไม
มีอะไรไหม
ลูกค้านั้นตามมาซื้อตลอดไม่ว่าครั้งไหนที่จังหวะแซ่บมา มาออก
ครับผมครับพี่
บูธขายของในงานของ Sunee นะคะมาทุกครั้งเลย หลายปีแล้วนะพี่เนาะสามสี่ปีแล้วนะที่มาอยู่กับ Sunee เนี่ย
หลายปีครับสามสิบปีแล้วครับทุกทุกครั้งเลยครับ
ขายดีตลอดนะคะขายดีมากๆเลยจริงๆนะคะ ก็เลยอยากรู้เคล็ดลับพี่โอก็บอกมาว่าเคล็ดลับก็อยู่ที่ไส้นี่แหละนะคะพี่ไส้ไส้พี่เหรอคะ
ไม่ ไม่ครับเป็นเป็นไส้ถั่วครับ
ไส้ใคร อ๋อไส้ถั่ว <laughs> แหมเกือบไปแล้วเกือบจะเป็นปอบผีฟ้าไปแล้ว
เออ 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 ครับ
<laughs> ไส้ถั่วใช่ไหมพี่
ครับเน้น
ไส้ของเขาเนี่ย ยังไงครับพี่โอ
เน้นทำเองทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
ผมจะเป็นคนทำเองหมดทุกอย่างไส้
อ่า เจ้าของร้านทำเองทุกอย่างเพื่อตื่นมาแต่ตีสี่แล้วใช่ไหมคะ
ทำเองหมดทุกอย่างครับผม ครับ
มาทำไส้กวนไส้ใช่ไหม
ครับไส้เราทำใหม่ทุกวันครับผม
ว้าวดูสิดูสิสวยมากเลยอ่ะ
เพราะว่าหมดหมดทุกวัน
โอ้อยู่ในกล้องสวยมากเลยโหน่ากินมากเลยค่ะน่ากินมากๆเลยอ่ะ
ครับ
สาคูไส้ถั่วนะคะกับปากหม้อไส้ถั่วมันก็จะมีมีสีขาวที่เป็นสีแป้งเลยใช่ไหมพี่
ครับแล้วก็
แล้วก็สีที่เป็น
ดอกอัญชันจะไม่มีหมูลูกเป็นไส้ถั่วครับ
ดอกอัญชันสีดอกอัญชันนะคะ
อ่ะโอเคนะครับ
เป็นแบบไส้ถั่วแท้ๆเป็นเป็นมังสวิรัติเลยนะพี่นะ
ครับ
อันนี้ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะแล้วกินเข้าไปเนี่ยแหมบางบางคนกินเข้าไปเข้าใจผิดว่าเป็นไส้ไส้หมูก็มีนะพี่โอ
ใช่ครับ ครับ
ถามถามมาเยอะเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่บอก ถ้าไม่บอกเขาไม่รู้
ใช่คือมันอร่อยจริงๆน่ะจนจนแทบจะแยกไม่ออกเลยอะ
ครับ
ว่าอะไรหมูอะไรถั่ว ชาโดเชียลจริงๆนี่ชาโดเชียลเข้ามาทักทายกันคุณสุรางคณาบอกเคยทานแล้วอร่อย
อ่า
เออคุณสุรางคณาบอก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยคุณสุรางคณากดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะลุ้นรับรางวัลนะเพราะว่าวันนี้จังหวะแซ่บของพี่โอแจกรางวัลใช่ไหมพี่
แจกครับผม
แจกยังไงพี่โอบอกมาเลยชาวโซเชียลรออยู่
ให้คนละสองกล่องที่มาเลือกเอาที่ร้านเลยครับผม
คนละพี่ให้กี่รางวัลคนละสองกล่อง
คนละสองกล่องให้สามรางวัลครับผม
อ๋อก็เป็นหกกล่องไปเลยเนาะสามรางวัลคนละสองกล่อง
ให้หกกล่อง ครับผม
เออพี่โอแบบนี้ไหมบางทีเนี่ยหลายคนก็อยากจะกินด้วยเอาเป็นเอาเป็นหกรางวัลคนละกล่องเลยดีไหมคะ ดีไหม
อืมเขา
มันจะได้แบบได้ได้ได้ทานกันทั่วถึงไง
หกรางวัลอ้าวแล้วแต่ครับแล้วแต่เอาเลยครับครับเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่า เนาะอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เอาเป็นแบบหกรางวัลไปเลยนะคะ
ครับผม
รางวัลละกล่องไปเลยชาวโซเชียลจะกินอะไรคนที่ได้รับรางวัลนี่นะคะหกท่านนี้นะคะทำยังไงกติกาง่ายมาก
ครับ
ดู Live ของเราตรงนี้แล้วกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาคอมเมนต์อะไรก็ได้ถ้าโดนใจแอดมินของเรานะคะหกท่านแรกหกท่านแรกโดนใจโดนใจนะคะแอดมินจะเลือกมาเลย เออไม่จำเป็นต้องหกท่านแรกสิใครก็ได้คอมเมนต์มาเลยนะคะเดี๋ยวแอดมินเขาจะเลือกเอาเองโดนใจเขาปุ๊บ ให้เลยนะคะหกคนหกรางวัลกินอะไรดีนี่ทั้งหมดนี้ที่อยู่ในร้านนอกจากจะมีสาคูไส้ถั่ว แล้วก็ปักหม้อไส้ถั่วแล้วพี่ก็ยังมีขนม
ครับ
มันใช่ไหมคะพี่โอ
ครับผมขนมมัน
ขนมมันด้วยก็คือทั้งหมดเนี้ยราคาสามสิบบาททุกกล่องเลย
ใช่ครับ
นะคะ
ครับผม
สามสิบบาททุกกล่องเลยนะคะชาวโซเชียลค่ะเข้ามาได้เลยตอนตอนนี้ใครที่เข้ามาดูอยู่สิบสี่ท่านนี้นะคะเล่นเกมเลยค่ะเล่นเกมเลยนะคะ เล่นเกมเลยบอกคุณสิทธิพงศ์บอกว่าแอดมินสวย รู้ได้ไงอ่ะแอดมินเรามีหลายคนนะเอาคนไหนเอาเอาคนไหนคุณสิทธิพงศ์
อืม
<laughs> ชมไม่ถูกคนนะ แอดมินสวยและปากหม้อก็น่ากินมากครับขอบคุณมากค่ะแอดมินสวยจริงๆขอบคุณมากรู้จริงรู้จริงนะคะของเรา โสดโสดก็เยอะนะโสดก็เยอะ มีคู่แล้วก็มี <laughs> ลองถามมากันดูได้นะคะ สำหรับท่านที่ คุณกิติวันก็มาแล้วขอบคุณมากเลยนะคะทักทายเราตลอดเลยนะทุกคลิปเลยอร่อยค่ะเคยทานคุณกิติวันบอก
ขอบคุณมากนะครับ
นะอร่อยจริงๆนะคะหกท่านนะคะหกท่านนะคะได้รับรางวัลหกท่านหกรางวัลนะคะ เดี๋ยวพี่โอจะแจกให้เลยนะคะช่วงนี้แล้วก็สำหรับท่านที่ไม่ได้รับรางวัลนะคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยนะคะเราก็มีรางวัลปลอบใจให้นะคะ โซเชียลเป็นรางวัลคูปองเงินสดยี่สิบบาทเอามาใช้ในงาน Street Food Good Taste นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนสิบโมงถึงสองทุ่มนะสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มมาใช้ได้เลยทุกร้านนะคะสามสิบร้านที่นี่ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้าร้านอาหารต่างๆได้หมดเลยแจกให้สิบรางวัลสำหรับผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มานอกเหนือจากรางวัลหกรางวัลพิเศษที่จังหวัดแซบแจกให้เนี่ยนะคะอันนี้เดี๋ยวแอดมินจะคัดเลือกมานะคะให้เลยเอามา กินฟรีกินฟรีอ่ะกินฟรีอันนี้ถ้าได้ยี่สิบถ้าได้ยี่สิบเนี่ยนะคะก็เพิ่มอีกสิบบาทใช่ไหมพี่โออย่างเงี้ยให้พี่อย่างเงี้ยเพิ่มอีกสิบบาท
ครับผมครับผม
ก็ได้แล้วเหมือนเหมือนเหมือนซื้อขนม
ก็ได้
ขนมปักหม้ออร่อยอร่อยเนี่ยในราคาเพียงแค่สิบบาทนะจะเชียว ถูกมากถูกมากนะคะ ก็อยากได้เองเลยเนี่ยแต่ไม่ได้ไงไม่ได้ก็ต้องให้แบบว่าคุณลูกค้าก่อนนะตอนนี้ อ่า โอเคโอเคคุณกิติวันก็ยังยังอยู่ตลอดเลยขอบคุณมากเลยจริงๆนะคะวันนี้เอาตอนนี้ว่าว่าจะถามพี่โออยู่สงสัย
สวัสดีครับ
ตรงตรง ตรงตรงนี้ค่ะตรงผ้าทำไมมันมีมันมีรูโบ ก็สงสัยอยู่เป็นนานใช่ใช่ว่าจะถามพี่อยู่เหมือนกันทำไมมันมีรูโบพี่
สงสัยมานานเลยนะ อันนี้ถ้าถ้าไม่เจาะรูนะครับมันจะนึ่งไม่ได้เลย
เหรอคะ
ครับ
มัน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 จะ
เพราะเอาไอความร้อนขึ้นมาถ้า
มันมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นมาเลยเหรอพี่
ผ้าหลุด ผ้าจะหลุดออกมาเลย
อ๋อมันมันจะตีไอ้ก็แล้วมันจะตีขึ้นมาเลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับต้องเจาะรูเอาอันนี้จะเป็นตัวที่ว่าให้มันสุก
อ๋อ อ่าสุกทั่วถึง
เป็นไอ ถูกต้องครับ
เห็นไหมคะอ๋อเพิ่งรู้เคล็ดลับเพิ่งรู้
ครับ
ตอนตอนแรกเห็นพี่โอเอาเทน้ำใส่ลงไปไงนึกว่าแกจงใจเจาะ
อย่าลืมนะว่าทำเจ้าแรกเลยนะ
เพื่อจะได้เทน้ำใส่ เจ้าเจ้าแรกในอุบล
ก่อน ที่มาขายที่สุนีที่ทำเจ้าแรกเลยนะนี่
ใช่ไหมคะ ในอุบลราชธานีเลยใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
โอ้โห
เกือบกับถึงจะถึงกรุงเทพเลยแหละในในประเทศไทยเลยแหละ
ในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห
ถ้าตอนนี้ดัดแปลงมาไม่เคยเห็นใครทำว่าทำเป็นเจ้าแรกเลย
โอ
แล้วก็มีคนมาข้อลงเฟซโอเคมาจากกรุงเทพนะ เขาบอกว่าห่วงไหมไม่ห่วงครับ
ไม่ห่วงสูตรพี่ก็ให้เลย
ไม่ห่วง ไม่ห่วงสุดคือว่าไม่ห่วงผ้าว่าเป็นผ้าอะไร
เออ
อันนี้ไม่ใช่ผ้าขาวนะครับเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกผ้าปากหม้อถ้าไปซื้อร้านแขกเขาจะรู้กันทุกคน
เป็นผ้าอะไรพี่ อ๋อ
นะครับผม
เป็นผ้าทำขนมโดยเฉพาะ
ครับผ้าผ้ากระดุมทองเขาเรียกนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ผ้าขาวนะอย่าไปซื้อมานะครับไม่เหมือนกัน
แน่
อ่า
นะบางคนก็
อ่า
อยากจะทำ
ไอ้งงงงบางคนก็งง
ทำ <laughs> อยากทำกินเองบางคนอยากทำกินเอง
เออไปทำทำไมผ้ามันรั่ว เอออยากจะทำเอง
ไปซื้อผ้าขาวมาปรากฏ
ใช่เขาเรียกถ้าซื้อไม่ถูกนะให้บอกว่า ไปซื้อร้านแขกขายผ้าบอกว่าซื้อผ้าปากหม้อหน่อยเขาจะจัดให้เราเลย
โอ
ง่ายๆนะง่ายๆ
้
เราไม่ต้องไปหาไม่ต้องจำ อะไรมากมาย
โอ้นี่ถ้าพี่โอไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยจริงๆเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ครับ อันนี้พี่ทำก่อนเพื่อนเลยนะ เพราะดัดแปลงมาคือว่าอยู่ในห้างเขาไม่ใช้ไฟฟ้าไอ้อะไรไฟแก๊ส
ไม่ให้เตาถ่าน
เตาแก๊ส
แก๊สด้วยแต่แต่ที่นี่ใช้แก๊สได้นะพี่ใช้แก๊สได้อยู่ได้อยู่
อ่าแต่ก่อนแต่ก่อนไม่มีแก๊สไงสมัยก่อนที่พี่มาขายเนี่ย
เออ
ก็เลยดัดแปลงเอาเอ๊ะกระทะไฟฟ้าดีกว่า
ใช้กระทะไฟฟ้า
มันตั้งได้ดีกว่า มันไม่ล้มมันไม่ออกด้านข้าง
อืมปรากฏว่ามันใช้ได้ดีกว่าที่เป็นแบบเป็นแก๊สเป็นเป็นถ่านเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่
มัน เออมันจะได้ดีกว่าครับ ครับถูกต้องแล้วครับผม
ว้าวว้าวดีมากเลยอันนี้ชาวโซเชียลเข้ามายี่สิบสี่ท่านนะคะเยอะมากเลยพี่
เยอะมาก
เยอะมากเลยจริงๆก็อยากแจกทุกคนนะเนาะแต่มันมีจำกัดไง
เดี๋ยวนี้อยากจะทุกคน ไม่จำกัดนะครับ
นะคะหกท่านเท่านั้นนะคะหกท่านเท่านั้นนะคะกดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์มาโดยใจแอดมินหกรางวัลแจกขนมปากหม้อ นะคะนี่เลยนี่เลย
จ้า ครับ
เนี่ยคนละกล่องคนละกล่องกันไปเลยคนละกล่องกันไปเลยคอมเมนต์มาเยอะๆอันนี้มีมีใครคอมเมนต์มาบ้างเอ่ย ก็มีสองท่านเองอ่ะเฮ้ยสองท่านเองคุณสุรางคณากับกับคุณสิทธิพงษ์ที่ชมแอดมินมา คนนี้แหมคนนี้ปากหวานชมแอดมินเนี่ยแอดมินแอดมินเคลิมเนี่ยให้รางวัลเลยนะแอดมินเคลิมให้รางวัลเลยนะ
คุณอะไรตัวไกลใจห่าง ร้านนี้อร่อยทุกเมนู
อ๋อคุณคุณตัวไกลใจห่างของ เอฟ ซี ซี มันยังไม่ไม่ขึ้นอัปเดตของแอดมินขึ้นแล้วนะคะคุณตัวไกลใจห่างบอกว่าร้านนี้อร่อยคุณเอมี่เอมี่ว่าติดตามเพราะ เอ็ม ซี สาวสวยขอบคุณ เอฟ ซี พี่นุ้ยล่ะคะขอบคุณมากค่ะ <laughs> แล้วอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ คุณสิทธิพงศ์บอกแจกซื้อซื้อหนึ่งอีกเพราะอยากกินทุกอย่างเห็นไหมเห็นไหมพี่พี่แจกได้เขาจะมา
ครับ
มาเอาคูปองมารับพี่แต่เขาจะซื้อพี่อีกหนึ่งกล่องเลยนะพี่โอ
ครับขอบคุณมากนะครับ
เออขอบคุณมากขอบคุณมากเลยค่ะคุณสิทธิพงศ์นะคะ มีมีคุณ คุณ เพนเพชรหรือเปล่าคะไม่แน่ใจไส้อั่วอร่อยค่ะเอาในไส้อั่วแล้วไส้อั่วแล้วค่ะไส้อั่ว
<laughs> ไส้อั่วอร่อย ผิดแล้วตกแล้วนี่
จัดมาแล้วเมื่อวานนี้ขอบคุณนะคะเนี่ยทักทายกันเนาะ
ไส้อั่วไส้อั่ว
ทักทายกันพี่แมวพี่แมวทักทายว่าไส้อั่วอร่อย พี่แมวมาคอมเมนต์อันนี้คอมเมนต์นี้ จังหวะแซ่บเดี๋ยวพี่จะได้ขนมฟรีพี่แมวมาคอมเมนต์แล้ว ไส้อั่วอร่อยจริงพี่ไส้อั่วอร่อยจริงขอบคุณมาก ร้านชาค่ะราคาร้านร้านชาไส้อั่วแม่ปิงเชียงใหม่มาเพิ่ง Live ไปตอนบ่ายสามตอนนี้เราอยู่กับจังหวะแซ่บนะคะห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นเข้ามาเลยหกรางวัลหกรางวัลตอนนี้ที่ดูอยู่น่าจะครบได้มั้งเนาะเข้ามาแบบเรื่อยๆเลยนะคะแต่แต่ไม่รู้ว่าเหตุผลเหตุผลโดนใจแอดมินหรือเปล่าไงเขาบอกคนอยู่แต่ไม่รู้โดนใจแอดมินหรือเปล่าแอดมินจะแจกไหมก็รอติดตามได้นะคะวันนี้ก่อนหกโมงเย็นนะแอดมินประกาศแน่นอนนะคะรอติดตามได้เลยอ่ะตอนนี้ได้เวลากินยั่วๆนะคะพี่โอค่ะ
จ้า
จัดอะไรมาให้ยั่วๆเอ่ย
นี่ไงทำใหม่ๆสดๆเลยทำเรียบร้อยแล้วครับ
ว้าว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 เดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์เราหน่อย นี่ทำมาใหม่สดๆเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้เอง
ครับผม
แป๊บเดียวนะพี่ทำแป๊บเดียวจริงๆนะใช้เวลาไม่เกินแบบ สามนาทีนะพี่เนาะ ถูกเลยอะ
ถ้า ไม่เกินนั่นแหละ <laughs> เอาง่ายๆถ้าถ้าน้ำเดือดเดือด
ประมาณนั้นน่ะ เออประมาณนั้นนะคะพอพอใส่แบบใส่แป้งเข้าไปอ่ะแล้วก็อบเข้าไปดึงฝาออกมาประมาณประมาณนาทีกว่าๆ
ถ้าน้ำเดือด แป้งสุด นาทีกว่าๆก็ได้แล้วครับ
แค่แบบดึงฝาออกมาก็ก็ได้แล้วอ่ะแล้วก็เอาไส้ใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะคะนี่มาดูมาดู
ครับผม
ว้าว น้ำมันแทบจะไม่มีเลยนะพี่เนาะ
ครับ
น้ำน้ำมันน้อยมากเลยอะนะคะแต่ส่วนมากจะใช้น้ำมากกว่าเห็นเห็นใส่น้ำเข้าไปใช้น้ำมากกว่า ซีถ้าไม่มีน้ำมันอะไรเงี้ยมันจะ อร่อยสมชื่อหรือเปล่าจังหวะแซ่บจริงๆก็ชิมหลายทีนี่แหละ <laughs> ก็มันก็อร่อยจริงๆอ่ะชิมชิมทุกครั้งก็อร่อย อันนี้ที่ได้ชิมนี่ก็จะเป็น เป็นปากหม้อนะคะเป็นปากหม้อ
ครับ
ปากหม้ออัญชัน ว้าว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 ไส้ทะลักออกมาไส้ทะลักออกมา ต้องรีบกินรีบกิน อุ้ยไส้มันนุ่มมากเลยอ่ะแป้งมันนุ่มมากเลยอ่ะใส่โซเชียล กินแล้วนะเยอะๆนะ อืม อืม อืมมาก แป้งที่จะละลายเข้าไปในปากเลยพี่โอ นุ่มมากนุ่มมาก ขอสาคูสักเม็ดได้ไหมคะพี่
มันนึ่งไม่ยังไม่ทันเลย ขอโทษด้วย
สาคูไม่ทำนะเฮ้ยเม็ดหนึ่งนี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ได้ได้ครับได้
เป็นนี้ได้อยู่นะ
หนูหยิบเลยหนูหยิบเลยครับผมโอเค
อืม หน้าด้านขอพี่ก็เลยละ
<laughs> มันไม่สวยเลยตัดออกถ้าไม่สวยไม่เอาออก
อืมนี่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  สาคู ถูกแล้วเหลืออยู่เม็ดเดียวอ่ะขายดีมากสาคู อืม สาคูก็อร่อย
สวัสดีครับสามสิบบาทจ้า
นี่เพิ่งกินไส้อั่วมาน่ะยังไม่ย่อยเลย
สวัสดีครับ
นี่นี่ ลูกค้ามาลูกค้ามาช่วยนะคะช่วยค่ะ เราย้ายกล้องมาตรงนี้ให้ลูกค้าเข้ามาใกล้ๆ อืม อืม แป้งนุ่มมาก
ครับผม
นี่อ่า ภาษาคูเนี่ย พี่บอกเขาทำวางวางไว้น่ะ ทำวางไว้น่าจะนานแล้วแหละมันจะเย็นๆอยู่
บอกเลย
แต่แป้งมันยังนุ่มอยู่เลยพี่
เอาไว้ข้ามคืนก็ไม่แข็ง
นุ่มอร่อยเลย อืม
ครับมันมีเทคนิคนิดนึงครับแต่บอกไม่ได้นะครับ
เอาไว้ข้ามคืนก็ไม่แข็ง
ก็
แต่ห้ามแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะพี่
ห้ามแช่ตู้เย็นครับ
ยังถ้าแช่ตู้เย็นยังไงก็แข็ง
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ไม่ไม่บูดด้วยข้ามคืนก็ไม่บูดด้วยสามารถทานได้เลย
เหรอคะเหรอคะพี่
ครับผม
หน้าหน้าร้อนก็ไม่บูดใช่ไหม
หน้าร้อนก็ไม่บูด ถ้าเป็นข้ามคืนนะอย่าเป็นกลางวันนะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่มีเคล็ดลับอะไรอะอยากรู้อะ
ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะครับ นี่ไงทำสดๆอย่างนี้แหละครับ
เคล็ดลับอะไรดีอะ ข้ามคืนก็ไม่บูดอะทำได้ไงอะ
ไส้เราเอาไว้เก็บไว้ได้ประมาณเจ็ดวันก็ไม่เป็นไร
โอ้โห
เพราะเป็นไส้เคี่ยว
มันมันผ่านกรรมวิธีแบบ
ครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ยสดๆนะครับ
เคี่ยวอย่างดี
ไม่มีผงกันบูดเลยนะ
ถ้าพี่ไม่บอกว่าเป็นไส้ถั่วคิดว่ากินกินไส้หมูจริงๆนะจริงๆอร่อยมากอร่อยมาก อีกไส้หนึ่งค่ะ
ปักใหม่อีกแล้ว
ให้บินเรียกร้องหรือใครเรียกร้องมา มีใครเรียกร้องมาไหม
สามสิบบาทจ้าราคาเดียวครับ
ขอดูโซเชียลหน่อยใครทักมาบ้าง เยอะเลยเยอะเลย อันชันน่ากินมากเลยครับหิวหิว เอ็ม ซี ทันเยอะๆทักมา ขอบคุณนะคะที่ติดตามเรา
เชฟปักปักตาที่สามนี่ดึงออกได้ปะ
ดูดิ
มันใหม่อีกล่ะปักปักใหม่
อืม อันนี้อันนี้มันเริ่มมันเริ่มจับตัวแล้ว
นี่เขาออกได้บ่นี่เขาว่ามันมีประโยชน์นี่
เย็นๆแล้วมานิดนึงเริ่มจับจับตัวแล้ว
นี่ เอาออกได้ปะ
เอาละเนาะเอาละเนาะเอาละนะเอาละนะ เอาพริกด้วยไหมพริกด้วยไหม
เออตัวนี้ใหม่
ยันมินก็แหม เอาทั้งจุกเลยเหรอ <laughs> ก้านไม่เด็ดเลยนะ <laughs> แม่เดี๋ยวเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามตามใจแอดมินแล้วกัน
นี่ อยู่นะแรง
กินพริกแบบก้านไม่เด็ดอะ <laughs> เอาละนะกินเยอะๆจ้า จังว่าแซ่บ อืม อือ
ข
แซ่บสมชื่อ สักหน่อย
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปซื้อมาใหม่ก่อน ใหม่เท่าที่สองเหรอ บอที่แรก บอที่จะไปซื้อต่อเองอยู่บ้านเลย ผมซื้อไปแล้วเด้อยู่บ้านแต่ว่าผมไม่ได้ต่อไง
ได้อยู่ได้อยู่
วันนี้ผม
เผ็ดเผ็ดหวานหวานตัดตัดกัน อืม อืมพริกได้ใจมาก รุ่มร้อนรุ่มร้อน
โอ้ย ไม่ไหวแล้วอย่างนี้
รุ่มร้อนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เผาๆตรงนี้
เป็นไรมันเงียบ
สาคูอร่อย อืมพริกขึ้นจมูก อือ
เดี๋ยวก็มีที่ขาซ้าย
พี่โอ
จ้า
สาคูปากหม้อพี่แบบ ถึงใจมาก
อืม ห้า
<laughs> ถึงใจมากพี่
อืม ถ้า ถ้ามาไม่ทันนะถ้าใครที่มาไม่ทันที่ที่ว่าไม่มีนะให้เลือกเอาอยู่ในร้านนะครับอะไรก็ได้หยิบเอาเลยนะครับ
อืม นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่พี่โอจะไปขับเต็กแก๊ปต่อไหมคะ
ไม่ละครับเพราะติดงานทำไส้ขนมอยู่มานานต้องทำนานๆหน่อยนะครับ
อ๋อ พี่โอเนี่ย ตอนนี้เผ็ดมากเลย นะกินกินพริกกินพริกฝากหน่อยค่ะพี่โอคะช่วงท้ายช่วงท้ายฝากหน่อยถ้าอยากอยากจะตามไปกิน
อ๋อ
เนี่ยที่ร้านพี่เอาทำยังไงไปกินที่ไหน
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ถนนคนเดินนะครับ
อ๋อ
มีแค่นั้นครับเดี๋ยวขยายสาขาแล้วจะบอกผ่าน
เอ็ม จี นี ซี
เออ ผ่านคนนี้เลยพูดผ่านคนนี้เลยนะครับ
ผ่านผ่านสุนีผ่านสุนี เออก็คือปกติก็ถนนคนเดินศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ถ้ามีงาน
ถ้าเป็นงานสุนีครับ
สุนีสุนีเลยนะคะหนึ่งเดียวใจเดียวเลยนะคะสุนีเลยนะคะ
ครับสุนี ครับ
ขอบคุณพี่โอมากพี่
ครับผมครับ
ซีดซีดนะช่วงนี้ซีดอยู่ขออภัยด้วย
ซีด
<laughs> ไม่น่าเชื่อคำ <laughs> แอดมินเลย โอ้
ซีดเลย
นี่ปากแดงนี่ไม่ใช่ลิปนะ พริกพริกทั้งนั้น
เผ็ดมาก อะไรจ้า
<laughs> กินเยอะๆกัน เจอกัน เจอกันพรุ่งนี้นะคะเชียวค่ะพรุ่งนี้อีกสามร้านนะคะ มีดีๆให้ได้ชิมกันด้วยขอบคุณพี่โอนะคะ
บ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ติดตามด้วยนะคะอย่าลืมเล่นเกมกันนะ อร่อย อร่อยจนน้ำตาไหลอะ ทำไมอร่อยอย่างเงี้ย
สามสิบบาทจ้า
จังมาแซ่บ เอาอีกสักคำ อืม
ฮะ ไอ้ปากหม้ออย่างเดียวนะครับ
อืม ครับครับ
อันนี้มันใช่สาคูไหมคะ
ไม่จ้ะสาคูนึ่งหนึ่งครับ จะรอไหมล่ะ
อีกนานไหมคะ